นี่อยากขึ้นโอชิเบะกับใครบ้างสีอะไร จริงๆหนูอยากขึ้นกับปิ๊งค่ะ เพราะว่าปิ๊งอะมีความเซ็กซี่ เวลาเต้นอะปิ๊งอะมีความเซ็กซี่นะทุกคนชีแบบ inner อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ถ้าเต้นกับปิ๊งอะ มันจะมีความแบบ อะไรเงี้ยแบบ มันจะเบียวได้อะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วหนูก็อยากเป็น ที่จริงหนูอยากเป็นสีดำ หนูอยากเป็นไฟลุกค่ะ <laughs> หนูอะอยากเป็นไฟลุก อยากเป็น โพหรอ ใช่ หนูรู้สึกว่าปิ๊งมันเคมีเข้ากับทุกคนเวลาเต้นอะไรเงี้ย ก็เลยน่าจะแบบ ได้ ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากเต้นโอชิเบะค่ะ หนูก็อยากลองอะไรแนวๆนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย จริงๆอะหนูอยากเต้น unit Candy มากเลยอะ ใช่ แต่ว่าแบบ น่าจะแบบ <laughs> ไม่เข้าหรือเปล่า เขาก็เลยแบบไม่เลือกหนู ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากเต้น จริง ขาวก็ลุกได้ด้วยคันนิ้งสิงหุขึ้นนะ สีขาวมันไม่แซ่บไง
ขอเดินได้ไหม
เดินเลยไม่เห็น หรืออยากทุกคนอยากโอชิเบะกับหนูไหม ให้ทุกคนเป็นสีขาว โอชิเบะกับมีนละ โหมีนเขาแบบ ไปหานานาแล้วเขาแบบไม่รักหนูแล้ว จริงๆหนูก็อยากเต้นแบบเซ็กซี่บ้าง เทเตอร์ใกล้มาแล้วเอาจริงๆมันคงไม่มาช่วงเซตวันเกิดหนูใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นเพลงของ BNK นี่มันเลือกได้ไหมคะ หรือว่าต้องเอาเป็น แบบ stage ของตัวเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> ได้เลือกได้ก็หนูก็เลือกนะ ลาดูเลย นานาชีฮอตเนาะ ชีฮอต นานาตลกอะหนูแบบดูไลฟ์นานาใช่ไหม ตลกมากเลยอะแบบ คือแบบ การแสดงสีหน้าเขาตลก <laughs> แล้วเราเห็นเขาแบบไปตัดต่อใน TikTok เยอะมากเลยอะ ชีนานาเลิศอะ